ในวันคล้ายวันเกิดยาย ยายก็ทำตามธรรมเนียมตั้งแต่ของโบราณเข้ามา สมัยหลวงปู่หลวงปู่ก็ทำก็คือ ยายก็นั่งเข้าที่ของยาย ตามทั้งเทวดาตามทั้งนางฟ้ามาให้ศีลให้พรพวกใครก็ตามที่ที่มาในงานนั้น ให้สมกับที่ว่าเขารู้ว่าเป็นวันเกิดยาย เขาก็มาเทวดานางฟ้าที่เมื่อสมัยเป็นมนุษย์ แล้วก็เคยได้สร้างบุญกับยายเอาไว้ ละโลกไปแล้ว เขาก็ ไปเสวยสุขในทิพย์วิมานของเขา พอถึงเวลายายวันเกิดยาย เขาก็มาร่วมกันอนุโมทนาด้วย เขาก็นึกถึงคุณยายว่าที่เขาได้มาเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้เพราะว่ายายนั่นแหละแนะนำให้เขาทำบุญ ตอนนี้เขาละโลกไปแล้ว เขาเป็นเป็นเทวดานางฟ้าหน้าผ่องอยู่ ถึงวันเกิดยายเขาก็จะลงมา ก็มาขอบคุณยายด้วย แล้วก็พร้อมที่จะมาให้ศีลให้พร ใครก็ตามที่มา ในวันเกิดของยายด้วย ก็สิ่งเหล่านี้นะ มีอยู่ ส่วนยายเองก็ตั้งใจนั่ง สมาธิเข้าที่มาล่วงหน้าเป็นอาทิตย์ล่วงหน้าเป็นเดือนทีเดียว ว่าวันเกิดยาย ใครจะมาทำบุญกับยายก็จะได้ให้ บุญนั้นส่งผลได้เต็มที่เลย